สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่จากเพจยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ วันนี้พี่จิงก็ได้มาส่งยาให้กับคุณยายคำศรีนะคะ ซึ่ง ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างคะ
SLE โรคไต โรคพุ่มพวง
อืม แล้วอะไรอีก
แล้วก็ ล่าสุดก็เช็คดูแล้วเบาหวาน
อืมเบาหวานไขมัน
อ่า เบาหวานไขมัน
โรคไต ด้วยใช่ไหม
โรคไตด้วย
เออ
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ปกติก็ทานยาโรงพยาบาลมาก็หลายปีแล้ว มันก็ เป็นยาเคมี
เออ
พอกินไปเราก็กลัวจะมันไปทำลายไต ก็เลยหันมาดูแลสุขภาพก็
อืม
ทางไหนที่จะช่วยเราได้ฟื้นฟูร่างกายเราได้
อืม
บังเอิญก็มีหลานมาแนะนำให้ทานยาหยงเหิง ก็รู้สึกว่าทานไปหนึ่งชุด
จ้ะ
พอเลือดเรามันก็สะอาด แล้วก็ หลับลึก พอทานยาตัวนี้หลับลึก
อืม
จากที่เราลุกฉี่บ่อยๆ เราก็กลายไม่ต้องลุกฉี่บ่อย
อืม
แค่ตื่นเช้ามาก็ลุกฉี่อาบน้ำปกติ
จ้ะ
ตื่นขึ้นก็ชุ่มกระชวยเพราะกินยาตัวนี้และอีกอย่างหนึ่ง
อืม แล้วเบาหวานเป็นไง
ยาตัวนี้ เบาหวานมันก็ลดลง
อืมไปหาหมอแล้วหมอว่าไง
หมอก็บอกว่าไปทำอะไรมา ก็ว่า
อ๋อเหรอ
ออกกำลังกาย ก็ควบคุมอาหาร
เออ
ก็โกหกหมอกลัวหมอเขาว่าไปทานยาตัวอื่น
อืม อืมเพราะหมอเขาห้ามไม่ให้กินสมุนไพร
อ่าเพราะ เพราะหมอเขาจะห้ามไม่ให้กินยาสมุนไพรแบบนี้หรอกยาทุกอย่างถ้าเกิดเป็นสมุนไพรจะไม่ให้กิน
อืม เออแล้วแล้วไอ้โรค SLE ที่เคยรักษาแล้วเป็นไงตอนนี้
โรค SLE รู้สึกว่าการที่เรามีภูมิแพ้ เวลาเราเจอเกสรดอกไม้เนี่ยมันจะได้กลิ่น มันก็จะแพ้มันก็จะ
อืม
มันก็จะจาม
จ้ะ
ทาแป้งฝุ่นเราก็จะจาม เพราะว่ามันมันเป็นแบบฝุ่นละอองอะ่ะ
อ๋อ
แล้วพอเรามาทานหยกเหิงไปเนี่ย จากที่ไหว้พระคือจุดธูปอย่างเดียว จุดธูปนี่ก็แพ้กลิ่นธูปแต่จุดก็เริ่มจะจะดับไว้ก่อน
อืม อืม
ไม่ให้มันนั่นเยอะ
จ้ะ อืม สรุปแล้วทุกโรคที่กล่าวมาที่เราเป็นเนี่ย ตอนเนี้ยมันอาการเป็นไงมันดีขึ้นไหม
อาการมันดีขึ้น จากที่เราเป็นภูมิแพ้เราไปทำงานเราต้องใช้ร่มใช้เสื้อ
ดีขึ้น อืม
แขนยาว
จ้ะ
เพื่อจะไม่ให้แสงแดดมันโดนผิวเรา ถ้าแสบมันมันปวดแสบปวดร้อน
อืม
พอเรามาทานอยู่เหิงเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ใส่เสื้อแขนยาวก็มันจะไม่แสบผิวหนังของเรา
อืม หมอลดยายัง
ลดแล้ว
ลดแล้ว
แต่ยาที่โรงพยาบาลมาก็
เนาะ
แขวนไว้แต่ไม่ค่อยได้กินไม่กิน
ไม่กินเหรอ
จากเรากินเก้าเม็ด
แล้ว จ้ะ
เก้าเม็ดลดลดลงมาหกเม็ดอย่างนี้ มันรำคาญที่จะมากินยาตัวนี้เช้าก็กินหลังอาหารก่อนอาหารอย่างนี้มันกินตลอดเลย
โอ้ อ่าตั้งแต่กินหยงเหิงนี่ไม่กินยาเม็ดเลย
ไม่กินเลย
ล่ะแล้วแล้วขอโทษนะว่า
ก็คือ
เยสีนี่ ทำงานอะไรคะ
ทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงกษาปณ์เงินเดือนเจ็ดพัน
อ๋อ เงินเดือนเจ็ดพัน
จ้ะ
แล้วซื้อยาชุดนี้เท่าไหร่
ก็เจ็ดพัน
เจ็ดพัน ทำไมยายศรีกล้ากิน
ก็เราก็ต้องเก็บเดือนละพันสองพันอย่างนี้สะสมไว้เพื่อจะมากินยาตัวนี้
อืม อืม เออ
อ่ารู้สึกว่ายาตัวนี้มัน
แล้วคิดว่ายาตัวนี้แพงไหม
แพง
แพง แล้วทำไมกล้ากินเงินเดือนเจ็ดพัน ซื้อชุดนี้ก็เจ็ดพัน
ก็ ก็เพื่อเราจะดูแลตัวเองเพื่อจะได้แข็งแรงจะได้ทำงานนานๆจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ
อืม อืม อ๋อ
เราก็กินตัวนี้รู้ว่ามัน
จ้ะ
ดีเราก็ต้องใส่ใจสุขภาพของเรา
อืม ค่ะ
อ่า
ก็นะคะ ลองฟังดูนะคะ คุณยายศรีทำงานเป็นแม่บ้าน เงินเดือนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่วันนี้ซื้อหยงเหิงทานนะคะ
อ่า
เดือนละหนึ่งชุดถูกไหมยาย
จ้ะ
ชุดละ เจ็ดพัน นะคะ เพื่อดูแลตัวเองจากทานยาวันละ เก้า เม็ด
อ่า
ด้วยโรคที่ตัวเองป่วย ปัจจุบันยาแขวนไว้ข้างกำแพง ดื่มหยงเหิงเดือนละหนึ่งชุด
อืม
หน้าตาสดใสขึ้นหลังจากที่เราเคยเจอกันครั้งแรกนะคะ
ใช่
ครั้งแรกคุณยายศรีนี่น่าจะดำมองคล้ำ
หน้าเนี่ยจะดำเป็นฝ้าแล้วก็ตรงนี้จะล้าน
ไม่มีราศี ผมก็จะล้านเนื่องจากให้คีโม
อ่า นะ
ถูกไหมคะนะคะ
ถูก
ก็วันนี้นะคะ ก็คือถามว่ายาแพงไหมเหมือนคุณยายศรีบอกแพง แต่วันนี้สุขภาพของเรานะคะ ก็สำคัญนะ ถ้ายาเราแพงเราสามารถเราทานยาแล้วสุขภาพเราดี เราสามารถหาเงินได้มากกว่านะคะ แต่ถ้าอยากกินยาที่ถูกลงก็แนะนำให้ทุกท่านเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็ส่วนเป็นสมาชิกอย่างไรนะคะ ก็สามารถทักมาหาพี่จินได้นะคะ โดย inbox เข้ามาในส่วนตัวได้เนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่ายายศรีกินยาดีอย่างไรอ่ะยายศรีบอกเบอร์สิ เบอร์ยายศรีโทรถามได้เราไม่ได้เมคหรืออะไรอ่ะยายศรีเบอร์ยายศรีเบอร์อะไร
ยายศรีตอนนี้จำเบอร์ไม่ได้ <laughs>
ศูนย์ จำเบอร์ไม่ได้คุณยายศรีเนี่ยจบเพียงแค่ปสามนะคะ อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้
จบปสี่ <laughs>
อ่ะจบปสี่เอาโอ้โหไปลดลงจบสูงด้วยนะคะอ่าจากเป็นแม่บ้านนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณยายศรีมากนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ
อ่า
กับเรื่องสมุนไพรแล้วก็สุขภาพของตัวท่านเองนะคะ วันนี้ก็มาส่งให้ที่หอพักเลยนะคะ ส่งให้ที่บ้านเลยนะ คุณยายก็ทานยาสัปเดือนละหนึ่งชุดนะคะ บางทีก็ชุดกว่านั่นเองนะคะ แต่โชคดีก็ยังมีสามีอีกคนหนึ่งที่ช่วยทำงานเนาะ เงินเดือนตัวเองก็เอามาซื้อหยงเหิงนะคะรับประทานอาหาร
จ้ะ อืม
และตอนนี้ก็เป็นสมาชิกนะคะ ก็ซื้อได้ในราคาส่วนลดก็ไม่ถึงนะคะ ก็ยังมีเงินปันผลคืนเนาะ
อ่า
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า